อีกหนึ่งความสุข หมออดีตสามีทาทายังเผยภาพอบอุ่น พี่เรกำลังจะมีน้อง อดีตสามีของทาทายังนะครับเผยภาพครอบครัวสุดอบอุ่น หมอฉัตรอดุลย์ครับ อดีตสามีของนักร้องมหัศจรรย์ทาทายังโพสต์ภาพความอบอุ่นของครอบครัวครับ โดยมีน้องเรลูกชายนั้นกำลังจะมีน้องชายคนใหม่ พร้อมกับเผยด้วยว่า อีกหนึ่งความสุขของครอบครัวเรา คือพวกเรากำลังจะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวเรา พี่เรกำลังจะมีน้องชายคนใหม่ครับ เอาจูบแรกของพี่เรและลุงหมอไปก่อนนะครับ We can't wait to see you baby Hashtag ยิ้มไปกับเร Hashtag Ray and Family ท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมเข้ามาแห่แสดงความยินดีจำนวนมากครับ อาทิบอกว่าพี่เรเป็นพี่ชายใหญ่แล้วนะคะ เม้นต่อมาก็บอกว่ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ Congrats to ค่ะ และเม้นนี้ก็บอกว่ายินดีกับน้องท่านด้วยละค่ะ ยินดีด้วยค่ะ อีกหนึ่งข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ